ลูกสูบติดนะครับก้านสูบขาดนะครับเวลาพอข้อเหวี่ยงหมุนนะครับมันก็มากระแทกเสื้อสูบนะครับทำให้เสื้อสูบแตกนะครับค่าความเสียหาย ก็น่าอยู่ประมาณหลักแสนนะครับ
สวัสดีครับผมชัยยาแสงทองนะครับผมที่ปรึกษาการบริการนะครับ Honda อุบลพันทองครับผมวันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งเคสนะครับผมถือว่าเป็นเคสที่มีความเสียหายต่อเครื่องยนต์เป็นอย่างมากครับผมนะครับช่างตรวจเช็คนะครับเจอปัญหาอะไรบ้างครับผม
ครับผมเชิญทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมตรวจสอบนะครับพบก้านสูบขาดนะครับ ลูกสูบติดนะครับ ก้านสูบขาดทีนี้เวลาพอข้อเหวี่ยงหมุนนะครับมันก็มากระแทกเสื้อสูบนะครับทำให้เสื้อสูบแตกนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่อ่างเครื่องนะครับ ตรงนี้ครับจะมี รอยกระแทกของก้านสูบนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเศษนะครับบริเวณอ่างเครื่องนะครับค่าความเสียหายก็น่าอยู่ประมาณหลักแสนนะครับ
หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังในระบบพบว่ารถคันนี้นะครับผมไม่ได้เข้าตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่คู่มือกำหนดให้นะครับมีการขาดเช็คระยะไปจึงทำให้ไม่มีข้อมูลในระบบส่งผลนะครับทำให้การตรวจหาสาเหตุเป็นไปได้ยากนะครับดังนั้นจึงอยากแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนำรถเข้ามาเช็คระยะตามคู่มือกำหนดและสำหรับลูกค้าที่รถยังอยู่ในงานรับประกัน3ปีหรือว่า 100,000 กิโลหรือได้ขยายงานรับประกันเพิ่มเติม2ปีหรือว่า 40,000 กิโลเข้ารับบริการเช็คระยะตามรอบเพื่อรักษาสิทธิ์งานรับประกันของตัวรถยนต์ท่านเอง
การเข้าเช็คระยะตามรอบนะครับไม่ได้การันตีว่ารถของท่านจะไม่เกิดปัญหาหรือมีความผิดปกติที่เกิดจากการใช้งานนะครับแต่เป็นการป้องกันนะครับเพื่อหาจุดบกพร่องลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดความเสียหายร้ายแรงกับรถเราได้ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรถยนต์ Honda โทรมาที่ 045-475-555 ต่อ 105 หรือโทรมาที่ 097-334-4000 Honda อุบลพันทองยินดีให้บริการครับผม